สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้แล้วนะครับ ทีม วัยรุ่นลาวบุกไปเยือน อินโดนีเซียชุด บี เวลาสองทุ่มครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ถ่ายทอดทางไทยรัฐสปอร์ตครับ อินโดนีเซีย ตั้งเป้าที่จะคว้าชัยชนะสองนัดรวด ในศึก อาเซียนคัพครั้งนี้ พวกเขาจะรับการมาเยือน ของสปป.ลาว ที่สนามมานาฮัน วันนี้ ในเกมแรก ในกลุ่ม บี เกมที่ผ่านมา อินโดนีเซีย เฉือนเมียนมาอุดหวิด หนึ่งศูนย์ ครับ ในกรุงย่างกุ้งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่กว่าจะ ได้ สามแต้มนี่โอ้โหเสี่ยงชีวิตครับ รอดมาจากย่างกุ้งได้ครับเพราะว่า เออเมียนมานี่เล่นนอกเกมหลายครั้งครับ ชินแตยัง หัวหน้าโค้ชครับ ในครึ่งหลังที่เกมที่แล้วแก้เกมอย่างรวดเร็วในการส่ง กัปตันทีม อัสนาวีมังคูลัม เจ้าชายแห่งดินแดนอาณาจักรศรีวิชัยครับ และราฟาเอลสตูอิก ลงสนามในช่วง ครึ่งหลังครับ การแก้เกมดังกล่าวครับ ได้ผลคุ้มค่า อัสนาวียิงประตูชัยเป็นฮีโร่ของ อินโดนีเซียครับ แล้วก็สตูอิกก็เล่นได้อย่างโดดเด่นตลอดทั้งเกม สร้างปัญหาให้กับแนวรับของเมียนมา อินโดนีเซียนี่คุมเกมในครึ่งหลังได้หมดเลย แม้ว่า อินโดชุด บี นี่ครับจะ ฟอร์มยังไม่เข้าดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ สามแต้มที่ได้จากเมียนมามาทำให้อินโด อยู่ในตำแหน่งที่ ดีครับ ก่อนที่จะเจอกับสปป.ลาวที่สุรากาตา โดย พวกเขาก็รู้ดีว่า โอกาสชนะ ลาวนี่ มีโอกาสมากกว่า อย่างลาวก็ ในเกมแรกก็ ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ คือในเกมเปิดสนามครับ เจอกับพี่เวียดครับพี่เวียด แชมป์สองสมัยครับ และรองแชมป์ใน อาเซียนคัพคราวที่แล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เกมที่แล้วนี่ ทีมสปป.ลาวของฮายอกจุนครับต้านเวียดนามได้ ในครึ่งแรกครับ สามารถสู้กับ เวียดนามได้ดี ก็ในเกมวันนี้ครับพวกเขาก็ อยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ สำหรับ ลาวเคยทำผลงานที่ดีสุดเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ ในศึกอาเซียนคัพเนี่ยเขาเสมอกับ อินโดนีเซีย สองสอง ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ อย่างไรก็ตาม ในสถิติที่เจอกันกับอินโดนีเซียเนี่ย อินโดนีเซียเป็นฝ่ายชนะถึง หก ครั้งครับ โดยล่าสุดคือ อินโดนีเซียชนะลาว ห้าหนึ่ง ครับ ในการแข่งขัน เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ งานแถลงข่าวครับก่อนที่อินโดนีเซียจะ รับการไปเยือนของลาว ที่สนามมานาฮาน ฮายอกจุน กุนซือทีมชาติลาวให้สัมภาษณ์ว่า สำหรับเกมที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ต้องเป็นเกมที่สนุก ทีมลาวจะทำให้ดีที่สุดครับ อินโดนีเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และหวังว่าทีมลาวจะทำงานได้ดีในเกมนี้ ส่วน เพชรดาวันโสมสนิท ให้สัมภาษณ์ว่า อินโดนีเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ส่วนตัวผมเต็มที่ และ จะแชร์คะแนน จากอินโดนีเซีย ในนัดนี้ให้ได้ ศึกฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดีวันนี้ สิบสอง ธันวาคม คิกออฟเวลา สองทุ่มครับ เดอะการูดาอินโดนีเซีย ปะทะทีมวัยรุ่นลาวช้างน้อย เวลา สองทุ่ม แข่งขันที่สนามมานาฮันสเตเดียม ถ่ายทอดสดทาง ไทยรัฐสปอร์ต สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ